เฮ้ย เหมือนได้ว่ะ เฮ้ย9เพชรได้ โว้ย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 เวอร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasmine Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่ากิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในเกม Free Fire เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยช่วงนี้นะคะ อย่างที่รู้ๆกันเลยนะคะ เป็น Free Fire X BTS เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า <laughs> แฟชั่นที่เข้ามาเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะจะอาจจะกดสุ่มอะไรเงี้ยช้ากว่านิดนึง แต่ว่าเราต้องมาดูกิจกรรมกันก่อนว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยเล่นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันไปนะคะ ก่อนจะเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย2ล้าน sub พาทัวร์บ้านนะจ๊ะใกล้จะ2ล้านแล้วอยากเห็นบ้านก็รีบๆกันหน่อยละกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกิจกรรมในเกม Free Fire กันก่อนนะทุกคน เอากิจกรรมแรกเลย อันนี้นะคะ Gen FF ตรงกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเล่นยังไงนะคะ นี่กติกาคือในช่วงระยะเวลา Gen FF เนี่ยให้ใช้ Neon Stick นะคะใน Color Sheer เนี่ย และนี่เป็น BTS Wheel ก็คือตู้สุ่ม 8 ทีนั่นเอง เราจะสุ่มนะคะ ตู้สุ่ม 8 ทีตรงนี้เราอยากได้แค่ 2 อันนี้เนาะ BTS Crystal นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ 25 มีนาไปจนถึง 15 เมษายนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะดวงดีได้คริสตัลนี้หรือเปล่า ซึ่งคริสตัลอันนี้เนี่ยเอาไว้แลกชุดนั่นเองนะจ๊ะ พี่จะกดเอาของที่พี่ไม่อยากได้ก่อน 2 อันนะ ก็คืออันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ ไม่เอา 2 อันนี้ เดี๋ยวรอบนี้พี่จะกดนะ ไม่เอา2อันนี้นะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ขอให้หมดไม่เยอะจริง เฮ้ย เหมือนได้ว่ะ เฮ้ย9เพชรได้ ทุกคน9เพชรได้คริสตัล1อัน โว้ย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 เวอร์เวอร์ เอ้ย อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง รอบนี้ไม่น่าได้ว่ะ เหลือทรงละ ได้ทรงผมหัวเห็ดมา แต่เราจะเอาให้ครบ2อันเลยนะ นี่เราจะให้ครบ2อันทุกคน ไออันที่2ดูจากทรงแล้วน่าจะครบ8ทีว่ะ ดูจากทรงแล้ว พี่กล้าไหม โอ้ เหลือแต่อันข้างบน3อันนะทุกคนดูดิ เหลืออันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ499ขอให้ได้ว่ะตึ๊ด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 โอ้ย อีกอันหนึ่ง ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย โอ้โห ขึ้นสุดลงสุดจริง9เพชรได้1อัน เหมาหมดตู้ได้อีก1อัน จริงๆอะถ้าเกิดเราเอาแค่อันเดียวอะเราก็หมดแค่9เพชรแล้วแหละ แต่เราดันจะเอา2อันไง เราก็เลยเหมาตู้ เอ้ยแล้วก็มันมีกิจกรรมร้านค้าโมโคอันนี้อีกร้านค้าโมโคอันนี้นะคะได้ชุดนี้ไปเนาะกิจกรรมนี้เนี่ยโอ้ยของพี่เหลือเวลาเล่นอีก4วันว่ะให้เลือก item ที่ต้องการทั้งหมด2ชิ้นนะคะซึ่งแต่ละชิ้น อ๋อเลือก2ชิ้นจากแต่ละประเภทใช่ไหมของรางวัลใหญ่กับของรางวัลพิเศษของรางวัลใหญ่แน่นอนอยู่แล้วพี่เลือกอันนี้ นะส่วนของรางวัลพิเศษเนี่ยอุ๊ย เอาอันนี้ละกันเอาชุดอันนี้เนาะยืนยันนะคะเราจะเอา2อย่างนี้ มาดูกันว่าร้านค้าโมโครอบนี้เราจะได้ ชุดนี้หมดไปเท่าไหร่นะหมุนรอบแรก9เพชรด้วยมาดูกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่อันนี้คืออะไรอะปิดเหรอปิดไม่ดูใช่ไหมลองกดแบบปิดดูเติร์ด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  ได้กล่องสุ่มปืน ขออีกรอบหนึ่ง49เพชร ดูจากทรงแล้วน่าจะเหมาอ่ะ เออ ดูทรงแล้วน่าจะเหมาว่ะ ฝั่งขวาออกครบหมดแล้วอ่ะ สวย เหมือนมันไล่จากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างงี้ก็ไม่ <laughs> อะไรวะเนี่ยมันค่อยๆแจกทีละฝั่งปะ1 2 3 4สวย เหมาตู้ร้านค้าโมโคเนี่ยนะบ้าบอ โอ้โห อ่ะกดเลย โมโคนะคะร้านค้าโมโคนี้ต้องบอกว่าพี่ดวงไม่ดีนะพี่เหมานะ เหมาหมดเลย เฮ้ยแล้วมันมีตู้ปืนใช่เห็นตู้ปืนมาใหม่อันนี้เป็นปืน M14 นะคะลิลลี่เพลิงนะดูอันนี้จะบวก damage 2แม่นยำ1แต่ว่าไปลด magazine ซึ่งดวงของเราเนี่ยมีอยู่แล้ว5เรามี lucky อยู่แล้ว5เรามีตั๋วฟรีอีก40ใบแล้วเราก็จะได้จากตรงนี้1ใบ2ใบ3ใบรวมเป็นทั้งหมด43ใบเรามาเดาผลกันดีกว่าว่า43ใบจะได้หรือเปล่ารอบก่อนบอกเลยว่ากดแค่ทีเดียวได้เลย skin ปืนไอ้นี่คลังอาวุธถ้าเกิดใครไม่ได้ดูนะย้อนกลับไปดู skin อาวุธ Assassin's Creed ลองไปดูแล้วจะรู้ว่าช่วงนี้พี่แบบ top form จัดๆเลยดวงดีจัดๆเลยถ้าซื้อหวยน่าจะถูกหวยแต่ว่าไม่ซื้อนะคะกลัวโดนกินไม่กล้าเสี่ยงอยู่ดีเติร์ดเติร์ดเติร์ดระหว่างรอนะคะเราก็จะมาดูนี่ก่อนเลยกิจกรรม top up นะ BTS นี่ไงเติมเงินได้ ice wall นะคะนี่เป็น ice wall นะชื่อว่า ice wall Deceptive นะคะ Fearless นะคะเป็น ice wall BTS นั่นเองนะคะสีม่วงเวอร์วังอลังการเติมเพชร 499 เพชรก็จะได้รับ ice wall อันนี้เลยเดี๋ยวพี่จะเติมเข้าไปเลยละกันเนาะเพราะว่าอย่างเราเนี่ยพวกเติมแล้วแบบแถมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่พลาดอยู่แล้วนะคะทุกกิจกรรมทุกรอบคอลเลกชันนี้พี่ว่าพี่จะเก็บทุกอันอยู่แล้วนะพี่ว่าทุกคนก็สมควรจะเก็บไว้นะ Free Fire X BTS เนี่ย นี่เติมเข้าไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้รับ ice wall ของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็สวมใส่เลยทันทีนะคะสำหรับ ice wall อันนี้เนาะ อันนี้ประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะ Free Fire Pro League นะคะซีซั่นที่ 6 นะคะ รอบชิงชนะเลิศเนี่ย จะจัดขึ้นนะในวันที่ 2 และ 3 เมษายนนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาดูไลฟ์สดกันเยอะๆเนาะ เพราะว่าเขาแจกยกเซิร์ฟนะ แนะนำให้ไปดูที่ช่อง Official นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดยอดคนดูถึงเห็นไหม 50,000 เราก็จะได้ตั๋วใช่ไหม นี่เห็นไหม วันที่ 2 เนี่ยครบ 100,000 ได้บัตรเปลี่ยนชื่อได้บัตรสร้างห้อง เฮ้ย สายฟรีอย่างพวกเองอะแค่ช่วยเข้าไปดูกันเว้ย เองก็จะได้ของกันแล้ว ได้กันยกเซิร์ฟด้วยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะวันที่ 2 และ 3 เมษายนก็คือเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ จัดจะดวงดีหรือเปล่ากับตู้สุ่มปืนในรอบนี้นะคะ เราจะเสียเพชรหรือเปล่ากับ M14 อันนี้ พี่กดเลยนะ โอ้โห มาถึงปุ๊บ 10 แรกไม่ได้อะ 10 ต่อไปทุกคน ดีครับบอสสวัสดีนนท์ สวัสดีน้องชาย โว้ย ได้แบบ 24 วันมาว่ะ เดี๋ยวกดแบบ 1 ใบก่อน กด 1 ใบแป๊บ <laughs> ถ้าเกิด 1 ใบแล้วได้จะทำไงวะเนี่ย เอาเลยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะลงว่าไม่ได้กัน ได้กับไม่ได้นี่ลงกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 50-50 ได้เลยเนี่ย เอาแล้ว มีลงมีหล่อนกันบ้างแล้ววะ ดีครับม้าสวัสดีลูก เอาแล้ว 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 10 ใบสุดท้ายค่ะ เรียบร้อยเกลือ เฮ้ย แต่ตรงเนี้ยมันกดไม่ถึง 50 ใบอะทุกคน เดี๋ยวพี่จะไปซื้อตั๋วฟรีมาละกันอะตั๋วฟรีมันกดครบ 43 ใบ เพราะว่าเราบอกกันแล้วเนาะว่าเราจะกดให้ครบ 43 ใบ ไม่รู้ว่าตั๋วฟรีมันจะซื้อได้หรือเปล่านะ ไปซื้อได้อยู่อะซื้อมาใบนึง แฟร์ๆไง แฟร์ๆ ไม่ได้นะคะ รอบนี้เสียเพชรนะกับ M14 อันนี้ ไหนขอลอง ไม่รู้จ่ายตังก่อนนะจบเลยไม่ได้นะคะ 43 ใบไม่ได้ปืนได้ตังกันทั่วหน้าอ่ะแต่เดี๋ยวเรากดต่อนะ มาดูกันว่าลัคกี้รอบนี้จะตันไม่ตันเนาะเอาจริง M14 ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะสำหรับเรา แต่แพทนี้อ่ะปืนที่น่าเล่นคือพวกปืนอุ้ย อ้าว ก็ดูดิ 40 ใบไม่ได้ มาได้ตอน10แพ็คหลัง โคตรแกงเลยอ่ะจริง โคตรแกงพวกเองเลยว่ะน้องเอ้ย โอ้จบจัดเลย โอ้ น่าสงสารพวกเขานะครับ <laughs> ได้ตอนไหนไม่ได้อะมาได้ตอนที่แบบโอ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูเอฟเฟกต์ปืนอันนี้ก่อน เอฟเฟกต์ปืนนะคะจะเป็นแบบนี้เนาะสำหรับปืนกระบอกนี้เวลาถือนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะ stat ปืนจะบวก damage 2นะคะบวกแม่นยำ1แต่ไปลดที่ตัว magazine นะคะ ชุดนี้ปะ ชุดนี้ปะที่เรากดมาวันเนี้ย น่าใช่ชุดนี้แหละ วิทำไมมันเป็นเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยอ๋อก็คือยังไม่ได้ใส่จะเป็นเอฟเฟกต์อย่างนั้นว่าสั้น โอ้
Chegou a hora, solta o som.
โคตรจะหล่อโคตรจะเท่โคตรจะอันตรายโคตรจะตึงเดี๋ยวก่อนนะขอใส่ตาแป๊บหนึ่งตาว่าจะใส่ตา Booyah แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงมันจะได้เข้ากัน แต่พี่ว่าใส่ตาฟ้าอันนี้ดูเข้ากว่าว่ะตาสายฟ้า คิด ว่าไง
Chegou a hora, solta o som.
ส่วน ice wall นะคะเรา ก็ต้องไปเปลี่ยนใส่
Chegou a hora,
ice wall ที่เราเพิ่งได้มาใหม่ใช่
solta o som.
ice wall อันนี้เฮ้ยใช่ลืมไปว่าเรา จะไปแลกชุดนี่หว่า
Chegou a hora.
รางวัล login กดรับก่อนได้แท่งไฟแท่งไฟนี้กดสะสมไว้นะจริงๆเนี่ยมันมีทั้งหมด7ชุดนะแต่เรามีโทเค็นอันเนี้ย2อันเดี๋ยวเราจะแลกชุด1ชุดมาใส่ก่อนเฮ้ยมันหมุนหรือเปล่าวะมันสุ่มเลือกหรือเปล่า อ๋อมันสุ่มเลือกเหรอมันสุ่มเลือกเหรอไม่ใช่ว่าเราเลือกเองได้เหรอ โอ้โห เอ้ยอันนี้ชุดของใครนะ โอ้เราได้ชุดของพี่วี BTS นะคะ เย้ชุดแรกที่ได้คือได้ชุดของพี่วีนะสีเขียวมาเลยอยากจะให้ดูนะคะ draft ที่เขาวาดมากเลยอันนี้ไปดูได้ใน Fanpage นะทุกคนเราใส่ก่อนเลยชุดของพี่วี BTS นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราหมุนอีกหนึ่งอันมาดูกันว่าจะได้ชุดไหน แต่พี่อยากได้ชุดสีชมพูอ่ะ bodysuit สีชมพูอ่ะ จะได้ปะวะ โอ้ชุดนี้ของชูก้านะคะของชูก้าเซตนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด5ชิ้นนะก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าหมวกและผ้าปิดปากนะคะ ว้าวงั้นวันนี้เราจะใส่ชุดไหนทำคลิปดีใส่ชุดพี่วีก่อนละกันพี่วีได้มาชุด แรกเลย
Chegou a hora.
เดี๋ยวเอาผ้าปิดปากออกด้วยมันบังความหล่อของเราโอ้ โอ้โคตรวัยรุ่น <laughs> เฮ้ยชุดมันน่ารักนะทุกคนพี่ ว่ากางเกงมันแบบมัน
Chegou a hora,
แนวมากเลยอะ
solta o som.
ชุดมันค่อนข้างแนวนะลอง adapt กับผมทรงอื่นๆดู หน้า คือแบบพร้อมไฟมากเลย
Chegou a hora,
อะ
solta o som.